สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอยำขนมจีนครับ วันนี้เราเป็นสูตรพิเศษครับ ใส่กุ้งกับปลาหมึกลงไปด้วย ก่อนอื่นเราก็นำขนมจีนมาฉีกแยกจากกันให้เป็นเส้นๆก่อนนะครับ เอามือไปชุบน้ำก่อนจับนะครับ จะได้ไม่ติดมือ ต่อไปเราก็มาทำน้ำยำครับ น้ำปลาร้า น้ำปลา พริกป่น มะนาว พริกขี้หนูสวนครับ คนนิดหน่อยครับ เติมน้ำเชื่อม น้ำกระเทียมดองครับ คนให้เข้ากันครับ จากนั้นก็ใส่หมูยอกุ้งปลาหมึกที่ลวกเสร็จแล้วลงไปครับ ปลาทูทอดแกะเอาแต่เนื้อนะครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ให้น้ำยำซึมซับเข้าไปในเนื้อ ใส่ขนมจีนครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้ว ก็เติมหอมแดง ถั่วฝักยาว ต้นหอมและผักชีฝรั่งครับ การที่เราฉีกเส้นขนมจีนให้แยกจากกัน ทำให้น้ำยำซึมซับเข้าไปในเนื้อขนมจีนได้ดีครับ ชิมรสชาติจนพอใจครับ จากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟ ยำขนมจีนสูตรพิเศษ รสแซ่บ โรยหน้าด้วยพริกขี้หนู และใบสะระแหน่ ทานแกล้มกับผักตามชอบครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ